มาแต่ไส? โอ้ ทีมงาน เฮ้ย อ้าย อ้าย รวยหก โอ้ ค่ำนี่ดอก ผู้สาวพี่น้อง ผู้สาวแบกจัก อีกหน่อย อีกหน่อย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิย่างออกไปนาท่งพุ้น ทางโคกน้อยพุ้น ไปพ่นเขาเจสันเพิ่นมื้อนี้ นี่พี่น้อง ย่างมาฮอดปากทางแล้ว จักหลักว่าแต่เฮือนไปฮอดพุ้นเว้ย
2 หลัก
ได้บ่ 2 หลัก บ่กลัวติ ออกจากทางแดงก็ย่างฮอดทางยางพี่น้อง เมื่อยเติบได้เพื่อฮอดนี่ ขี่รถไถมาแล้วก็ดีเว้ย นี่พี่น้อง เกี่ยวแล้วไปแล้วเขา มื้อนี้เป็นเงาๆ ฝนตกพี่น้อง
อากาศบ่ค่อยสู้ดี
โอ้
ย่างติ มานี่ ทางข้างแล้ว มีรถไถเขาสิไปแก่เขา
ถยงไผล่ะฮะ ถยงไผหั่น กูถามมึงนั่ง
ถยงอุจัน ถยงอุจัน
โอ้ เนี่ย โอ้ ไอ้วอดตื่นมากก็สิเนาะ ตะกี้นี่กูย่างมาลงมานี่นะ สะเทม สะเทมแล้ว เราก็วิดดอนแล้วก็หน้ากู โอ้ นี่คือไก่เนาะ นี่ นี่ ตะกี้
มันไกลนะ มันหก
เจมส์ ผู้เจมส์แม่เจ้าเจมส์
ซุ่ม ซุ่ม
นางเอกสันนั่งอยู่เถียงพุ้น นางเอกสันหน้าดำ
บ่เห็นดอก จะได้สิไปพ่นเขารถบ่ทันมานี่นะ
ไอ้บักซ้อนสัน มันนี่มาบ่ได้เว้ย
นี่นะนี่
เนาะ
จียังเว้ย
นี่ก็บ่เกี่ยวนี่
บักจอยตัวที่ออกบ่
ฮะ เขาเข้าอะเถอะ โอ้ เนาะ
เขาพี่น้องเบิ่งแน่ บ้านนาเฮาถึงน้ำท่วม
เกี่ยวบ่ละอันสองอันเขาก็ โอ้
โอ้ย ข้อยเกี่ยว คันว่านาแบบนี้นี่ ข้อยเกี่ยวผู้เดียวมื้อหนึ่ง 100 ไฮ่พุ้นเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งควันเขา
นี่ ยาย
100 ไฮ่บอกโลดนี่ ข้อยเกี่ยวนี่
ยามมัดนี่ก็ฮุบใส่กัน ฮุบยางแล่น ฮะ
กินหยังหากินสมแล้วเว้ย
กินดิบเลย
โอ้
โอ้ เบิ่งอาหารพี่น้องเบิ่งนี่ พี่อาหาร
อ๋อ ห้อยเขากลับ
โอ้เว้ย แต่ว่ามีอันนั้นบ่จัก อันนั้นเด้ อีสัง มกฮะ มกอีหยังวะ
มกหยัง
จีบ่ มกเมโล ยังมีแต่ขี้ดิน มันบ่แยะบ่
โอ้ย บ่ มันอยู่เนาะ
มันก็ม่วนเด้อเว้ย นั่งกินอันนี้ โอ้ย มีแต่ขี้ดินอยู่ บ่มีบ่ กินเลยบ่ เด้ใส่นี่ นี่ใส่ส้ม
ดูลวกสักนึงใส่ส้มเลย
เอาเบิ่ง เฮ็ดคำ
เมาเด้อเด้อ ไข่มันหา
มื้อนั้นผมบ่เคยกินเมาเลยเนาะ เมา เมา เมา
มาเนี่ยพวกเจ้า เกี่ยวเขา
เอาคนเขา ว่าสิว่าคนเขานะ
คนเขาไผอีสันเนี่ย
เดี๋ยวก็มาคือกัน
ตรงไหนตรงหน้า
ท่านเห็นจักอยู่เดียว
เนาะ
เบิดนะหน่วยใหญ่บ่ได้จีกัน
บ่มีเขาบ่มีหยังแถวนี้ เป็นเติด
มาเบิ่งกินนะ
คือเลินบ้านนี่
ใส่หน้าใส่เขามาอีสัน
เห็นแล้วหลุมลงไปหน้าเขานี่เกาะบ่แม่นบ่ พยางปก
ยากินหมากอะไรมันยังเว้ย บ่ครับเปาะมีบ่ นี่รักของหน่อย อยู่ใส่หมากสัง
อยู่ใส่น่ะ
เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดกองเขาเลยเนาะนี่ กองเขานางเอกสันเพิ่นเนาะ ก็คือว่า โอ้โห โอ้ย หรือว่าหอย หน้านั่นแหละพี่น้อง หน้าแม่ของน้องปานินนี่ น้องปานินบ่อยู่ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพราะฉะนั้นแล้วมาตีเขาหน้าเพิ่นนี่แหละ หน้าเพิ่น น้ำท่วมใต้มับไปเลยแหละ เหลือน้อยเดียวเขาก็เลย
ไปเอามาสร้างบุญอยู่ป่าโคกหน่อย
บ่ว่าที่บ่แม่นเด้
คือสิน้อยแท้ซะ
รถมันสิมาเลย
คุณแรกมาทางโคกหน่อย
ลายไปได้ว่าไหนฉันฮอดใส่หน้ามัน
จังเลยบ่แม่น บ่แม่นหันบ่
นี่เด้ นี่อ้อมแอมนี่เด้ นี่
แปรพุ่นบ่แม่นบ่พุ่น
กกกอไผ่ เออ
มานี่บ่
เออ
ก็บ่หลายเนาะ มาพี่ติล่ะ
นายชมบ่ เออ นายแซ่บ เออ
นายแซม
นายชมบ่ เบิ่งก็เชื่อมัก
โอ้ย
โอ้ เอามาบ่ได้ได้นี่ได้ เป็นห่วงได้นี่ได้
โอ้ จืดเว้ย ไป ไป ย่างเอาพวก
เอาเนาะ
เขาแป้งขี่รถ
ไปย่างไปเอาหมากซังอีก
เออ
ไป
ว่าฮอดพอกันก็ฮอดคำแป้ง
ย่างมาไกลเติบ แต่เฮือนออกมานะ
นี่เนาะ น้องอ่านเฮาเขา
เอา
มาที่ต้องหอดใส่เขาวิ่งที่เขาเว้ย มันเกี่ยวกัน
ตายขนาดนี้ มีส้มให้กิน กินใหม่เอาเลยเด้อ
เนาะ มาเอาหมากซังเนาะ แต่ยังหน่อยนี่หมากเป็นหมากไรหมากซัง
โอ้
บาดแต่แป้งออกลิ้นอยู่โฮงเฮียนนี่ห้วย แล่นใส่แต่ก้มหมากซังนี่แหละ
นี่หาไปแกงหัววะเลย
โอ้ย หมากสุก เอา เออ เอาเลย เหลือหมากตกใหม่นี่เนาะ ก้มหมากซัง
หมากซังนี่ ฮะ หมากซังนี่
เอาเนาะ ฮอดก้มหมากซังแล้วเนาะ มาครับ มีน้ำ เออ อะไร น้ำบอกกันแหละ น้ำซื่ออยู่ใน อันนี้เพิ่นกะ ท่านซื่อแท้กับผู้สาวเอิ้นกับวันไส้ ไอ้วันไส้ เนาะ นี่ กกหมากซังนี่ ไผขึ้นได้นี่ถือว่าเก่ง กกหมากซังนี่
กกหมากซังนี่
ใส่ หมากซังนี่
หมากซัง
โอ้ แต่มันเหียอยู่เลย เด่น นี่ผมวางใหม่
หมากซังนี่ ไปไป พอแล้ว
เนาะ
หลายละ
เฮาก็สิเดินทางกลับบัดนี้เฮา มาเก็บหมากซัง
ถามนี่ หมากซังนี่
ฮะ
หมากซังนี่
เขาก็ตอบถูกเลย
เออ หมากซังนี่
เขาก็ตอบถูกเลย
เออ
เออ ยังล่ะ
ให้กินนำกันนี่แหละ
หมากซัง
สิมาถามก็คืออีหยังก็ถามเจ้าว่าหมากซังนี่
มันเซ้ยนะมุกตัวนี้ <laughs> มันเซ้ยเลยนะ สุกบ่นี่
สุก
ฮะ สุกจะได้หมากซัง สุกจะคือบ่อ่อน ใช้ผลไม้หรือบ่ เบิ่งว่าสิกินได้เบิ่งนี่พี่น้องเอาเบิ่งนี่ โอ้ สุกกะลี โอ้ มันสับตีหัวลิงพี่น้อง
<laughs>
ສົມບໍ່ສົມເບິ່ງນ້ຳລາຍກໍຮູ້ພີ່ນ້ອງ. ກວ່າໝາກນາວ ຊູຊີກໍຮີພະຍານາກພຸ້ນ.
ຈະໄປຊີມບໍ່?
ໂອ້ ສົມແຮງອີ່ຫຼີ. ຕອນພວກຂ້ອຍຍັງນ້ອຍ ພວກຂ້ອຍຂູດນີ້ອອກນີ້ ແລ້ວກໍກິນອັນນີ້ມັນນີ້ ນີ້ ກິນນີ້ມັນຫວານເດ້.
ດູດກິນນ້ຳເບິດແລ້ວກໍປູດຖິ້ມ.
ດູດກິນເປືອກມັນແມ່ນແຕ່ວ່າ. ໂອ້ ສົມແຮງອີ່ຫຼີ ໃສ່ແຈ່ວ ຫຼາຍບໍ່ ສັ່ງມາຫຼາຍເຕີບບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຕີເຂົ້າກໍບໍ່ມາອີກເທື່ອນີ້. ມີບໍ່ແນວຕຳແຈ່ວ? ນີ້ຄົກ ເກືອແປ້ງນົວມີບໍ່? ນີ້ໆໆ ນີ້
ໃສ່ແປ້ງນົວ
ຫາເບິ່ງບໍ່?
ບໍ່ມີ ມີແຕ່ປາແດກ.
ມີບໍ່ຖຽງອີສັນ? ອາໂກ ຖຽງແລ້ວບໍ່ນີ້? ມີໄດ້ຖຽງ. <laughs> ນ້ຳດື່ມຫັ້ນແຫຼະ.
ຍັງຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຕຳແຈ່ວກິນສົ້ມໝາກສັງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຖ້າລົດຕີເຂົ້າ.
ໝາກສັງ.
ເບິ່ງອາຫານກັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ແມ່ນເດ້ນີ້. ເຮົາກິນທາງໃນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນທາງນອກເວົ້າ.
ເກີດເປັນຄົນ ເປັນຄົນໂດຍທຳມະຊາດ.
ຈະໄດ້ຊັ້ນ ຄືປາຕີນນີ້ ຕົວກູອອກມາບໍ່ໃກ້ໆ. ຮະ? ເອີ້ນຢູ່ໃສ? ເອີ້ນຢູ່ໃສ ເວົ້າລື ຄືບໍ່ເຫັນໄດ້ຍິນ. ແຮ່ງຄື ຄືຜີບ້າຊັ້ນ ຊັ້ນຄືຜີບ້າຊັ້ນ. <laughs> ເມືອບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໄປໄວ້ແລ້ວ ມາຕຳແຈ່ວເວີຍ. ຈະໄດ້ກິນຢູ່ນີ້ເລີຍກໍໄດ້ ມາ ຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ ກິນເຂົ້າຄົກເລີຍໂລດ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາກິນສົ້ມ.
เกือกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่บ่วง ก็ได้สมแห้งเลย มักสังมักสัง โอ้ ขี้บ่ออก กูอยากแต่กัดบ่อยู่นะ อยากแต่ขี้บ่ออกยัง โอ้ อยากขี้บ่ออก ว้าว กูอยากแต่กัดบ่ได้ พี่น้อง ไผเคยกินแหน่บักสังนี่ ถืออีสันตั๋วเลยมื้อนี้ว่าสิมาพ่นเขา เพราะว่ารถหม้อน้ำแตกบ่ได้พ่น พี่น้องเลยกินส้มถ่านี่
แล้วกินอยู่บนหน้าเขาขอบนี่
เออ แม่เป็นนินตั๋วเลย เจ้มเอ้ย แม่จะตั๋วบ่าวเลยนี่
โอ้ โอ้
มันหล่นด้นเดี๋ยวนี้
เขาแกงเอาอะไร
มาเคี้ยวๆ ดิ
มาแม่ แล้วมากินกันนี่
อยากอยู่ ขี้บ่ออก
โอ้ ไปบอกเลยได้ว่าขี้บ่ออก
อ่ะ บักอันเป็นนี่ส่วนออกติ
บ่แม่นสิกินแม่งนั้นมันเนาะ
บ้า กินบักสังส้มคืออีหยังมาสิขี้บ่ออก
เอาจะกินอันนี้มันยำ
เพื่อแต่กันบ่อยู่
ยำอันนี้มันนี่
บ่เอาแล้วไปยำมันนะมัน
บ่
นั่งเดี๋ยวนะ
นี่
จัดการเอามา
โอ้ย จะเศร้าพุ่น
โอ้ย นั่งถ่ากันอยู่
ไป
บ่วงกล้องกันอยู่ไหน
ใช่ มันจะประมาณเนาะ
ครับ เออ ครับ ครับ
เมื่อเลยบ่พอจอยเมื่อแล้วบ่
ตัวอยู่บางอย่างไปจ้ำแจ่วไป
เฮ้ย มันตั้มไปได้เลย
ตั้มมาได้แต่ไปไส
ตั้มไปไสล่ะ
ไปหาหมู่เจ้าพุ่นแหละ
บ่น่า
อ้ำอย่าไปหากูสั่ง ตั้มโปกๆ นี่ เดี๋ยวก็ใส่กระตุกกับ
ข้อยงงว่าอีสานเอิ้นนี่นะ
เอิ้นนี่
เอิ้นบ่แฮงแม่นบ่
แต่แล้วมันจนหัวคอแตก
โอ้ย ทงแป้นบ่แป้นไปเอิ้นอยู่ไส
เอิ้นอยู่ลุ่ม มันก็ย่างขึ้นมา ขึ้นเลยเว้ย เจ็บแอวเด้อ มันค่ำละ
ไปพามึง แซ่บเลย
เอาไปสมเมื่อเบิด
แต่เคิร์บเนาะ คักๆ กิโต
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ
แต่มันคือบ้านเพิ่นบ่ได้เนาะ
<coughs> คือเขาว่า
ไผ
หาเช้ากินเช้า
อยู่ดอก บ่แม่นเมียเขาบ่
มาหาไผ
อีอ้วนๆ นะ
สิมีอภัย
ว่าแล้วบ่กี่โตถามพ่อได้ได
สาวเขา
สาวไผ
ลูกสาวเสี่ยว
พามาหากัน
พามาหาไผล่ะ
ข่อยนี่แหละผู้สาวอีหยังโตบักใหญ่ บ่ส่งก็ข่อยพอดี
บุ้ย
พอเดินนั่งนำผู้สาวซื่อดิ
หนังหมูทู่
เป็นคนหาเช้ากินเช้าพวกเฮานี่เนาะ
หาค่ำกินค่ำ หาแลงกินแลง
เคยหาเช้ากินค่ำแล้ว คืออากำบานะ มันบูด <laughs> แม่นบ่กินตัว
งาพาปะ
โอ้ กินได้กินดีก่อน
มันแสบ
กินดีกินดีวะ
พอกินเลย
ไข่มีบ่ติด
มีแค่น้อย
ยังจี่หอยบ่
กินหอยสิ เมื่อได้ต้มหอยติ
โอ้ แจ่ว แจ่วตำบักหลาย
พี่น้อง ไผเคยกินแหน่บักสังเนี่ย ขากล้องก็หล่นพื้นขันหน่อย เกาเป็นเกา
ยับเข้าให้พ่อซักเบิ่งหน่อยดิ อันพรซักอยู่เห็นนะ
พรซัก ไผสิตะอ้วนจ้ะ
ซื้ออยู่ประเทศไทยพรซัก
มันค่าเลยแล้ว ไปเว้ย
กินอันนี้มันแสบ เอาในออก
เออ มันบาน
เนี่ยมันบางโพด
บุญบ้านตะเกาะเบิดว่ามื้อนี้
มันก็ซ่อง
เบิดบ่
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
มื้ออื่นนะมิก
มื้ออื่นนะมิก
จะหน่อยไปจัด
ลูกพี่ไปบ่
ไปหยังล่ะ
คือว่าเอาไหนบ่เฮามันทรายได้ซะ
น้ำมิกมาเตย
ทรายไปอีกบ่แม่นบ่
มื้อฮื้อกับบุญบ้านลุง
บ้านไหน
บุญนะ
กองสาม
แดนสว่างไปบ่
กองสาม
เออ
มีหยังล่ะ
น้ำเหลืองน้ำบง
น้ำบงนี่แหละ น้ำบง
ไปบ่
ที่เปรมนะแทนมันเอาเนาะ
บ่แม่น
ไก่เลยทางบุรี
ดีนะ
วันที่ 28 อยู่บ้านนาเตย
หมูตู้จะมีสิไหน้ำทางคณะเพียง
ไม่เอา
เฮ็ดหน้าเจ้าวะ
คณะ
ไม่เอา
เนี่ยมันทางคณะเนี่ยมันหก
เฮ็ดนาแซง
มันเสียนาแสง
พอไปเทียบไอ้แถวนี้ของ
บ่เบียร์เฮ็ดบ่น้ำบ่
มันดุเลยเฮ็ด นึกว่าสินอนอยู่เฮือน
น่ะเหมือนสิลาย ผู้ดีเฮ็ดจังผู้ดีเอา
หวานเนาะ
แม่งสิเฮ็ดแถวหนึ่งนะ
ลำไผ่ยังกี่หอย
คำนั้นนะไปนั่งเมื่อ
เพื่อสิติด
เดี๋ยวก็ได้ไผ่มันมีแล้ว
ตะกี้เนาะเฮ็ดซุ่มนอนหน้าเนาะ ผู้ใดหน้าพวกนอนหน้าของหน่อยตะกี้
เตียงกับแปะกับหน้าข่อย
โอ้ย มันสิมีหน้าไผตะกี้
บ่มี
นี่พี่น้อง ระหว่างทางเฮาบ่อยากย่างก็คือเว้าหั่นแหละ ขี่รถไถ ขึ้น ขึ้น
อ้าว สบายดีพี่น้องบ้านเมือง คนเฮ้ย
บ่ขึ้นบ่ ห่วย มีถอยหลังถอยหยังอยู่เว้ย
เมียได้จ้ะ
กงไม้ กงไม้
เอ็ด อะไรเนี่ย เลข 2 ติ
มันหนักบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าทางมันยาก
มันมื่นน้ำพ้นนี่
โอ้ย แล่นเลข 3 เลยเป็นหยังวะ
เลข 2 มันจะขึ้น เป็นเลข 1 มันก็มื่นดอก เออ ห้วย
ตาย ตาย ตาย
นี่ขึ้นเลข 2
ตาย ตาย พี่น้อง
ก็น่าจะเอาขับไปทางนั้นเนาะ
เออ เขาไปอยู่ทางนั้นปีเลย เบิ่งทางพี่น้อง
ตั้งสุระกันลาน แล้วเลข 1 มันก็ขึ้นกันนะ
ได้แล้ว สั่นเลยจริงแล้ว
เช้าจะให้กิน มื้อไหนว่าจะไปกิน
โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ ทาง โอ้ ว่า เอาพี่น้องเอ้ย ถือว่าเมือ บ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้ อีสันต้มจนเปื่อย โอ้ นั่นน่ะ ไป ใส่เกียร์ไฮบัดนี้ ยาเกียร์โล ยาดิ โอ้ จะเป็นหอมน้ำมัน รถไถ ไปเลย ไปเลย โชเฟอร์ถามว่า บ่มีบ่รถ ไปเลย ไปเลย บ่ บ่ บ่มี บ่ บ่ บ่ได้เบิ่ง <laughs> ก็ไฟบักเดียวนะ
ของมาเฟืองบ่วะ
เข้าไป โอ้ รถมีมาเด้อผู้ อีไลละ เอากาแฟบักทาเด้ กาแฟบักทา เนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศทางเข้าบ้านเลยพี่น้อง โอ้ เข้าบ่ได้เด้เด้ ฮะ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละแม่นบ่เว้ย เนาะ
โอ้ มักเนี่ยเขาคนละคนไทยเนาะ
เฮ้ย บ่ต้องบ่ อันนั้น เฮ้ย ขับไปบ่โหดเบิ่ง แซงห้าแซงห้ามโลดนะ กระแดมจะเหยียบเขาไหน โอ้ มาแຕ່ไฮ่แต่นาพี่น้องเอ้ย มาแต่ไส โอ้ ทีมงาน เฮ้ย อ้าย อ้าย รวยหง โอ้ ค่ำนี่ดอก เออ ผู้สาวพี่น้อง ผู้สาวแบกจัก อีกหน่อย อีกหน่อย เสือกเลย ม่วนมันจะดึกอีกพี่น้องเอ้ย ตกรถเด้อ เข้าทางไหนนี่ เข้าทางนี้วะ เออ จอดทางนี้ สิลงทางนี้ โอ้ บ่อนนั่นแหละ ไปหาฮอดเลย อึ๊บ ขอบใจเว้ย ขอบใจเว้ย อึ๊บ เอาพี่น้อง ก็ถือว่าล้มเหลวเนาะ ว่าสิไปพ่นเขามื้อนี้ สุดท้ายขอขอบใจทุกคน สบายดี บ๊ายบาย หมางมาแล้วท่านี้